What the fuck Doomsday ฮะ ชิบหาย ตัวโคตรโหดเจอกับทหารรับจ้างธรรมดา คิดว่าใครจะชนะฮะ เฮ้ยเดตโตกดิโหคนนี้นับถือเหมือนพ่อ ร่างอะไรวะไม่รู้จัก ไม่ดูไม่ดู เฮ้อ ตัวใหญ่ก็ต่อยได้เหมือนกันนะตุ๊บตุ๊บโอ้อะอ๋อ เฮ้ยตุ๊บโอ้โอ้ยร่างเขียวเป็นเดอะฮักหรือไง มึงพอแล้วอ้าวไม่เลิกไม่เลิกกูจะเอาจริงนะชิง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  โอ้ยมันเอาจริงกว่ายิงอ่ะเอาอะไรวะน่ะ ไปเลยไปโอ้ย ยิงที่หัว ไปเลยกันได้ยังไงเนี่ย กูจะไม่สู้แล้วนะกูจะโอ้ทำได้ยังไงวะ <coughs> จะตาย คนเล่นก็จะตายโอ้ มันทำได้ยังไงวะเนี่ยมันทำได้ยังไง เอาตายกู ไม่รอดโอ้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 อันติแม่งเลยแล้วกัน โอ้กันได้อีกโอ้ตาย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  ตูมเด จะเอาบ่จะเอาบ่ จะเอาบ่เฮ้ย โอ้มันมีเกาะได้ยังไงมึงโกงวะเนี่ยโอ้โอ้เกาะโกงแล้ว โกงกูแล้ว มึงโกงกูแล้วโอ้ตายโอ้โอ้ตายตายตายโอ้ตายโอ้กูตายกูตายพอแล้ว เอามันหลบได้หลบได้ โอ้โอ้ตายแอะ
Wins.
ตายแล้ว พูดอะไรกูฟังไม่รู้เรื่อง คนพากระแสบคอชิบหาย อันนี้ซีจีข้างหลัง มันมายืนหน้ากินสกิน งง จะเอาบ่ จะเอาใช่ไหมเมื่อกี้นี่อ่อนให้บอกเลย ปล่อยกู
Begin.
ทุบ โอ้ยพอแล้วพอแล้ว โอ้ยมันมีเกาะโอ้จะโอ้โอ้โอ้เบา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  มันมีเกาะมันมีเกาะ ไม่มีเกาะแล้วจัดไปจัดไปจัดไป จัดไปจัดไป โดนไฟไม่ใช่โดนไฟโอ้ยอ่ะ มึงโดดไปไหนแล้ว โอ้ ตายกูตาย นี่นะฟันแม่งเลยโอ้ตายกู นี่นะสวนกลับมาท่านี้โอ้มันก็สวนกลับกูเลย กูฝึกมาท่าเดียวอ๋อฝึกมาท่าเดียวมันก็กันได้หมด ไปแล้วหันหลังมึงโดนกูแล้วจะฉับนี่นะฉับ ไปเลยมึงเอ้ย เฮ้ยชวิงฉึก ตายเรียบร้อย ดูมเดย์เอ้ย ยิงเกาะมันออกก่อนยิงเกาะเอาเกาะออกไป โอ้จะ ยิงจนแม่งออกมานี่เลย โอ้โอ้อย่าเพิ่งขอโกงก่อน ไม่ให้โกงว่ะ ขอย้ายฉากไอ้เหือ ย้ายฉาก เปลี่ยนฉากบ้างกูเบื่อแล้วเอือ อ้อ โอ้โอ้ กูเจ็บแทน ไปแล้วกระเด็นตุ๊บ เป็นกูตายแล้วเงี้ย กูตายตั้งแต่มือ โอ้จะมันจับกูได้โอ้จับกูได้ไงเนี่ยโอ้ยเกาะโดนลบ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 โดนโอ้โหโดนโดนโดนแต่มันปากูไม่โดนนะ นี่แน่โดน โดนอันนี้โดนอันนี้โดนอันนี้ก็โดนอันนี้ก็โดน โอ้อันนี้ก็โดนโอ้โดนไปไกลแล้วไปแล้วไปแล้วมึงเอาคืนโอ้ โอ้โอ้กระตุก โอ้ตายกู ตายตายตายเจอจังสี ไปเลยมึง อันติเลยมึงลุกขึ้นมากูฟัน นั่นแหละตามนั้น
Deathstroke wins.
โอ้ยโคตรแสบคอเจอกับมึงเนี่ย ไอ้ดูมดีบ้าไอ้มันล่างบ้าอะไรวะเนี่ย